เดี๋ยวเปิดเพลงโจโจ้สักนิดนะฮะ สุ่มเลยครับ ไปแล้วครับ เฮ้ย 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 เดี๋ยว เฮ้ยไว้ก่อนอ่ะ ไม่รู้คือผลอะไรเหมือนกัน เหมือนจะดี เหมือนจะดี ว้าว ดีมาก ได้ผล Gravity ว้าว ว้าว เปิดเพลงต่อสิครับ เปิดเพลงต่อ อ๋อเต้นทำไมเนี่ย <laughs> ได้ผลแปะ Gravity ทุกคน ตืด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 เอาละนะ เราจะทิ้งแล้วนะ ดูกันว่าใครจะได้ทุกคน และคนที่ได้ผล Gravity ผลแรงโน้มถ่วงไปก็คือ ใครไม่รู้มองไม่เห็น คนนี้ฮะ คนนี้ฮะ ขออ่านชื่อหน่อยฮะ XD Fluke คนชื่อ XD Fluke Man นะฮะ ได้ผล Gravity ไปนะฮะ ว้าว ว้าว ใช้ได้ว่ะ เมื่อกี้คือดีมาก มีคนบอกให้กินเลยไม่เราทำแจก เราทำแจก เฮ้ยดีมากเลยนะ เมื่อกี้ถือว่าดีเลยแหละ ตึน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 พี่ชอบฟังเพลงแนวไหนคะป๊อปเพราะผมชอบฟังเพลงป๊อป แบบเอชชีรันใครชื่ออะไรวะ อารีนา กรันเด เทเลอร์สวิฟ ชอนแมนเดส บรูโนมาสนะครับผม วิธีการได้ superhuman ง่ายๆครับ ฟาร์ม fighting อันนี้ทราบแล้วขอบคุณคุณเนเซอร์ด้วยนะฮะ เดิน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 ไปเรา reset เลย กลับไปที่เกาะเดิมนะ แล้วเจอกันที่เกาะเดิมเพียว เอื้อขี้แตก เดี๋ยวพอ Robux เข้าเนี่ย พี่กะนะ กะว่าเฉยๆนะ จะทำอีเวนต์แจกนะ ผลถาวรเว้ย เฮ้ย แพงนะเว้ย ซื้อในเพจเป็นร้อยอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยต้องทำหน่อยแล้วน่ะ อาจจะทำผลถาวรแจกคนที่ donate อะไรอย่างงี้ดีไหมแบบว่าคนที่ donate จะเป็นเพื่อนเรา FC ทศพลขอบคุณครับ คุณ MMR ไปฟาร์มต่อดีกว่าปะตึงตึงพี่อายุเท่าไหร่อายุ19จ้า ตึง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  มีคนบอกว่าผมเกลียดเพลงลูกทุ่ง ส่วนตัวพี่ชอบลูกทุ่งเหมือนกันนะ แต่จริงๆถ้าเกิดสมมติว่ามีเพื่อนอ่ะมานั่งฟังเพลงอ่ะพี่อันนี้แค่อยากจะเตือนน้องๆเฉยๆว่ามันมีคำที่เรียกว่าเขาเรียกอะไรนะ music shaming เหรอ มันไม่อาจจะไม่เรียกอย่างนี้นะแต่คือการแบบว่าการที่เราไปประมาณแบบว่าไปดูถูกคนที่ฟังเพลงสไตล์อะไรอย่างเงี้ย พี่อยากจะเตือนน้องๆว่าจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะฮะ คือแบบว่าคนของเราก็มีการชอบ สไตล์ของเราว่าชอบอะไรนะฮะอยากให้น้องๆบอกโอเคเอ้ยบอกเอ้ย นายนี่ฟังเพลงนี่ก็ฉันก็ไม่ค่อยชอบเพลงนี้เท่าไหร่นะแต่ว่าก็โอเคฉันฟังได้อะไรเงี้ย พูดประมาณนี้อาจจะดีกว่านะฮะ ตึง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  อ่ะฟาร์มต่อนะฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวทุกคน Robux เราหมดแล้วใช่ไหม no อ๋อยังนี่หว่ายังเหลือ25โล พอซื้อนี่เสร็จจะเหลือ13 Robux สุดท้ายเดี๋ยวเราค่อยใช้ candy ตอนนั้นแล้วกันนะ ไปเรียบร้อยทุกคน ฟาร์มไม่คุ้ม15นาที อ้าว monster พี่หายไปไหนหมดแล้ววะ ไหนนี่ ตึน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  เดี๋ยวไป ฟาร์มแบบ โหดๆทุกคน ต่อยมันไม่ค่อยตายเท่าไหร่ นี่นะนี่นะ ตีแรงมาล่ะตีแรงมาล่ะ ไปกิน skill ที่อย่างฉันมี นี่ เป็นไงล่ะผลมังกร เอ้าลาดพี่อีก ตึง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  มีคนบอกว่าเปลี่ยน map คืนนี้พี่ไม่เปลี่ยน map แล้วนะครับผมขออภัยด้วยนะครับ ตึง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  เอาไปไหนแล้ววะ ย่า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  เฮ้ยแทนคุณมาว่ะ5 ล้าน นี่นะนี่นะ เหลืออีก2ตัวมาทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ช่วยพี่ฟาร์มนะฮะ ทุกคนมีใครพอทราบไหม คือพี่ก็ยังไม่รู้เลยตอนเนี้ยถ้าพี่ถามไปอะอัปเดต14มันประมาณวันไหนครับ โอ้ยโอ้ยใครใช้ผลอะไรผลแสง โอ้ ตึน ตึน915แล้วเอ้ยแป๊บเดียวก็จะพันแล้วนะเนี่ย นี่นะ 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 ตืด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  ผมขอผลพระหน่อยได้ไหมครับพี่ก็ไม่มีเหมือนกันครับ <laughs> พี่ก็ไม่มีเหมือนกันครับ นี่นะนี่นะ นี่นะ thank you น้องๆทุกคนที่ช่วยพี่ฟาร์มนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาดูพี่ฟาร์มด้วยนะครับ ตัวพี่ไม่ได้ดูเลยว่า donate มันพังหรือเปล่าวะ ไม่พังนะครับโอเค donate ไม่พัง donate ช่วยพี่ได้นะครับทุกคนขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ People I tell me how you feel taking over there นี่นะนี่แน่นี่แน่ นี่แน่ เมื่อวันยัง861อยู่เลยเฮ้ยดูเมื่อวานด้วยขอบคุณครับอ๋อคุณเปียซ่าพี่จำชื่อนี้ได้จำได้ ตึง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  นี่แน่เอาต่อยไม่โดนอีกนะ โอเคโอเคโอเค ขอบคุณนะน้องคนนี้ชื่อพี่ฟาร์มขอบคุณนะ MMMRSN ขอบคุณฮะ อัปเดต14ประมาณ 1-2 อาทิตย์หน้าครับถ้ามากสุดก็3อาทิตย์โอ้โหนานขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหคุณปิยะจะไปแล้วเหรอฝันดีครับคุณปิยะ นี่นะนี่แน่ โอเคทุกคนพี่ไปประมาณ 3 ทุ่มครึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยว 3 ทุ่มครึ่งพี่ไปละเดี๋ยวเสร็จภารกิจนี้นี่เดี๋ยวเราสุ่มอีกสักรอบแล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะสุ่มห้องหลังจากเสร็จภารกิจนี้นะครับทุกคน 強くなれるよろした僕を詰めてโอ้ยเมาส์พี่หายไปไหนวะอ๋อโอเคมาแล้ว นี่แน่ นี่แน่ ที่เคยดูดาบพิฆาตอสูรหรือเปล่าอ๋อเมื่อกี้พี่เพิ่งร้องไปเคยครับ <laughs> หนูชอบอิลสลิกศิลปินอ๋อคนไทยของคนไทยเนาะส่วนใหญ่พี่จะฟังชอบฟังของฝรั่งนะครับ ของคนไทยที่เกิดพี่ฟังก็จะเป็นแบบว่า ทอย The Toy ไม่ก็ทอมรูม39โอเคไหมทุกคนเดี๋ยวเราสุ่มห้องกันนะฮะ แล้วเจอกันในห้องหน้าฮ่า เดี๋ยว 3 ทุ่มครึ่งพี่ไปแล้วนะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ประมาณพรุ่งนี้ตอนเช้า 10 โมงมั้ง ถ้าเกิดพี่ไม่ได้ ไลฟ์พรุ่งนี้ตอนเช้าพี่ก็จะไปไลฟ์ 2 ทุ่มนะฮะ ส่งแล้วจ้า อ๋อคุณแคทเดอะเกมเมอร์คือคุณ MM ขอบคุณนะที่ช่วยพี่ฟาร์มขอบคุณครับ พี่เพื่อนผมเป็น tester Blox Fruits มีอะไรเดี๋ยวบอกเฮ้ยขอบคุณนะคุณ NPT ขอบคุณครับ เพลงกิมจิตกโต๊ะกิมจิตกโต๊ะเลยทำให้อาซึนะเดินไปเตะคิริโตะคิริโตะไปซื้อยาคูแต่แล้วดันทำตก ทุกคนทำไมพี่ไม่เกิดนะออกแค่พี่เกิดละเกิดละ ฮัลโหล อะไรมีคนทะเลาะกันเหรอฮะรู้สึกเหมือนกับว่าจะมีคนทะเลาะกันนะฮะ เดิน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 มาเราตีไม่เข้าอ่ะอ๋อได้ละโอเค ไป สามทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราจะนอนแล้วนะจ๊ะ เอ้ยทำไมพี่ชอบพูดว่าเราจะนอนอย่างวะพี่คือพี่ยังไม่นอนเว้ยเดี๋ยวการเป็นการโกหกนะฮะ <laughs> พี่ยังไม่นอนครับพี่จะลงไลฟ์เฉยๆฮะ ลงไลฟ์ให้พักผ่อนน่ะ เกิดแล้วมันก็เหนื่อยเหมือนกันเลยเด้อ <laughs> นี่นะนี่นะนี่นะ ขอบคุณน้องๆที่ช่วยพี่ฟาร์มครับ mastery level ของเราใกล้200แล้วเร็วได้ขนาดนี้เพราะน้องๆเลยฮะ พี่รอให้ Robux พี่เข้าไม่ไหวแล้ว อยากได้มากเลยฮะ ไปซื้อผลถาวรนะฮะ นี่แน่ โอเคโอเค เหลืออีก3ตัวไปจัดไป บอกฝันดีก่อนฝันดีคุณสวยและรวยมากนะครับผม คุณครับเฮ้ยเปย์ได้นะเปย์ได้นะฮ่าฮ่า หา user เปย์ประจำอยู่ฮะตอนนี้มีน้องวรวิทย์ที่นักเปย์ประจำแห่งชาตินะ อ้าวใครฆ่า นี่แน่ คุณเบียร์ซ่าบอกว่าวรวิทย์วันนี้ donate น้อยจัง วันนี้วรวิทย์ดูพี่หรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่ว่าเขา donate เยอะแล้วนะต้องขอบคุณน้องเขามากเลยฮะแล้วเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ไปตีใครวะ อุ้ย sorry sorry guys พี่ลืมรับ ally นี่ความผิดพี่เองฮะ ขอโทษครับขอโทษครับ ขอโทษครับทุกคน พี่ลืมไปว่าเรา reserve ไง นี่แน่ เอาไป Dragon Rush เอื้อ <laughs> เขาแก้แค้นหรือเปล่าวะฆ่าเราทำไม เอาคนที่ช่วยพี่ฟาร์มนะครับขอบคุณครับ มีคนบอกว่าถ้าเกิดเปิดเผยจะโดนแบน อย่างนี้ก็แปลว่าคนที่หมายถึง block tester ใช่ไหมแปลว่าห้ามเปิดเผยนะฮะ นี่แน่ มาเลยนักฟาร์มแห่งชาติทศโสพล พรุ่งนี้พี่อาจจะตื่นเช้ามาฟาร์มอีกนะพี่ว่าฟาร์มมันเป็นอะไรที่เพลินมากเลยเนี่ยพุ่งๆไปแล้วก็ฟันอ่ะพี่ว่าสนุกดีนะ แล้วเวลก็ up ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเราก็ได้ท่าใหม่ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย พี่ว่าใช่เลย ไม่น่าคน พี่สงสัยมากเลยว่ะ game RPG เกมแรกคือเกมอะไรวะ ใช่ไหมแนวนี้คือแนว RPG ใช่ไหมแล้วใครเขาทำอะไรวะเนี่ยเละเทะหมด ฮาคิครับโอเคลืมขอบคุณครับ ว้าวขอบคุณคุณเนติธรครับผม
พี่ค้าบอยอยากได้ผลแม็กมาครับผลนะพี่จะไปตีบอสโดฟามิงโก้
ตีบอสยังไงให้ได้ผลวะ <laughs> พี่ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำอ่ะที่คนบอกว่าผลเกิดผลเกิดนี่คืออะไรวะพี่ไม่เข้าใจ ใครเขาทำอะไรกัน เอาใจเย็นนะ น้องๆ หนูๆทั้งหลาย Warrior Helmet อ๋อนี่ก็ลืมไปเรียบร้อยทุกคนพี่เป็นนักลืมแห่งชาติดีกว่า ว้าว
ดีครับ
ได้สายฟาร์มแล้วทุกคนธนวิน ขอบคุณน้องธนวินมากเลยนะครับขอบคุณครับ เฮ้ยอีกเดี๋ยวนะน้องธนวินนี่ เรา add เขาเป็นเพื่อนเราหรือยังวะ เป็นชื่อธนะนี่คุ้นว่าเหมือนกับว่าเคย add ไปแล้ว หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดยังไม่ add อีก50น้องได้ add แล้วนะฮะ ใครมันทำอะไรเนี่ยโอ้ย นี่แน่นี่แน่ นี่เราก็ตีแรงขึ้นเหมือนกันนะเนี่ย ตัวอะไรปิวมา นี่นะ ซื้อยาคือ นาเรเร นี่ อะไรอะเขาห้ามเปิดเผยใน map tester ครับใจเย็นเปิดเผยอาจจะโดนแบนนะ อันนี้พี่ไม่เกี่ยวนะจะบอกแค่ว่าพี่ไม่เกี่ยว <laughs> จะบอกว่าพี่ไม่เกี่ยวเฉยๆเอ้าใครคนลาดพี่อีกนะเอ้าอะไรเนี่ยใครก็ทำอะไรกันเนี่ย นี่แน่นี่แน่นี่แน่เอ้า ใครลาดวะ ใครลาด เอ้าพี่ไปเขียนอะไรลาสโวลาสโวคืออะไรวะ พี่เคยดู My Hero ไหมเคยครับผม United Smash ชื่อ เป็นไง พรูฟได้หรือยัง นะ อ้าว อ้าวชัดเจน ชัดเจนชื่ออะไรไม่รู้พี่อ่านไม่ออกด้วยซ้ำ โอเค แต่ดูดิเขาจะไล่อีกรอบหรือเปล่าถ้าเกิดไล่อีกรอบพี่ก็แบนทิ้งอะ ผลเกิดคือผลของบรูค <laughs> บรูคคือใครอะครับ <laughs> พี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นี่แน่ ใช้ได้เลยนะท่านทศพลคนนี้ อัพแล้วกี่โมงแล้ววะ สามทุ่มยี่สิบเก้า แล้ว มาอีกภารกิจหนึ่งอีกภารกิจหนึ่ง ดึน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  พี่ผมเคยเล่นกับ Snow Blade ด้วยใครคือ Snow Blade ดึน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  อะไรวะมอนพี่รู้สึกว่ามันหายไปเรื่อยๆ เอา นี่แน่ แก๊งไดโน แก๊งทศพลดีกว่า <laughs> โปรโมทนะโปรโมทไหม เมื่อกี้คือผลช็อปเหรอผลช็อป มีท่าของ ตัวอะไรนะในโจโจ้อะที่มันปามีดอะ โดนไม่ขึ้นเฮ้ยจริงปะเนี่ย โดเนทล่าสุด3 นาทีที่แล้วขึ้นนะขึ้นนะครับผมโดเนทขึ้นนะระบบพี่ไม่ได้เป็นอะไรนะฮะ ไม่ใช่ระบบพี่อะระบบของหมายถึงแบบระบบโดเนทที่พี่ใช้อยู่นะฮะไม่เป็นไรนะฮะ ดึนดึนดึน ดึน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  โอเค โอ้ยเดี๋ยวไม่มันขออีกอันนึงเลยกัน <laughs> ไม่เลิกว่ะไม่เลิกว่ะเปล่าหรอกมันไอ้คูณ2มันเหลืออีก2 นาทีเองไป เอาให้มันคุ้มๆหน่อย ดึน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  มาใช้คุ้มใช้คุ้มใช้คุ้ม เอาเข้าไป ดึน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  นี่นะพี่จำผมได้ไหมจำได้นะฮะคนที่เพิ่งได้ผล gravity ไป นี่นะ นี่นะ โอเคโอเค โอเคโอเค นอนยังครับใกล้แล้วจ้า นี่ โอเคโอเค อีก4ตัวทุกคนภายใน2นาทีทันอยู่แล้วล่ะ ถ้าเกิดมันเกิดนะมันไม่เห็นเกิดเลยวะ อ๋อนี่ไงเกิดละ นี่แน่ ไปกิน ท่าไม้ตายทุกอย่างที่พี่มี <laughs> ตึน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  โอเคอีก2ตัวเดี๋ยวพี่ไปละนะครับ ถ้าเกิดพี่เติมนี่พี่ควรซื้อดาบโยรู้ไหมเนี่ย โอ้ยมันแพงเหลือเกินมาแต่ละอย่างจริงปะ เห็นนี่แค่เห็น Robux แล้วพี่โอ้ หน้ามืด <laughs> แต่ละอย่างมันแพงแพงว่ะ Dragon Slash มาจบละ ว้าว เอาว่ะนาทีสุดท้ายพี่เกือบเมื่อกี้พี่จะปิดอยู่แล้วนะ
เอผม HD222333
ได้คนนี้ donate 100มา add ก่อนนะครับ ใครที่อยากให้พี่ add เพื่อนนะครับผม100นี่พี่ add นะจ๊ะ โอเคพี่เปิดให้ดูว่าพี่ add จริงนะครับ HD เรียบร้อยรับ add แล้วจ้ะ เดี๋ยวทักแชทไปด้วย ทักแชทไปว่า สวัสดีครับ ขอบคุณที่มาเป็นเพื่อนกัน ถ้าเกิดเพื่อนเต็มพี่จะมีการสุ่มลบนะครับผม แจ้งไว้ก่อนนะแจ้งไว้ก่อนนะ คงไม่อีกเร็วๆนี้นะฮะเพราะยังเหลือที่อีกมากมาย น่าจะหลายเดือน <laughs> น่าจะหลายเดือน